เปิดวาร์ปนางเอกหุ่นนางแบบสูงยาวเข่าดีเกินมาตรฐานสาวไทย ต้องบอกเลยค่ะว่าดาราสาวสมัยนี้นอกจากจะหน้าตาดีแล้วส่วนสูงก็เป็นสิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่จะทำงานในวงการบันเทิงเพื่อเสริมความโดดเด่น วันนี้เราจะพามาดูดาราสาวสวยที่หุ่นเพรียว ขายาว ที่เรียกได้ว่าสูงเกินมาตรฐานของหญิงไทยทั่วไป แต่ว่าจะมีใครบ้างต้องไปติดตามชมกันนะจ๊ะ มาที่ดาราสาวคนแรกค่ะ ที่มาพร้อมความสวยสูงยาวเข่าดีไม่ธรรมดาสำหรับนางเอกสาวโบเมลดาสุขศรีที่มีดีกรีเป็นถึงไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2013 สาวโบมีความสูงถึง 176 เซนติเมตร เกินมาตรฐานหญิงไทยไปหลายเซน แต่ก็ทำให้เธอนั้นดูดีน่ารักเรียกว่าลงตัวเป๊ะๆเลยมาต่อกันที่นางเอกสาวสุดฮอตสำหรับนางเอกสาวยายาอุรัสยาสเปอร์บันขวัญใจพี่ณเดชน์คูกิมิยะ เห็นเธอตัวเล็กแบบนี้แต่ว่าเธอนั้นมีความสูงถึง 177 เซนติเมตรเลยทีเดียวเจ้าค่ะ เห็นบ่อยครั้งเวลายายายืนข้างบรรดานักแสดงหนุ่มนะจ๊ะ เลเวลความสูงเนี่ยโอ้บอกเลยว่าเป๊ะมาก ต่อกันที่ซุปตาพันล้านใหม่ดาวิกาโฮเน่พกความสูงถึง 175 เซนติเมตรเชียว ไม่ว่าจะประกบคู่กับพระเอกกี่คนต่อกี่คนสาวใหม่นั้นเอาอยู่จ้า เพราะว่าสูงสูสีกับบรรดาพระเอกเลยทีเดียวจ้ะ แถมหุ่นของเจ้าตัวนั้น มีเสน่ห์มากเฟอร์ เรียกว่าสวย perfect six pack แน่น ต่อกันด้วยนางเอกสาวหุ่นนางแบบสำหรับแพนเค้กเขมนิจจามิกร นอกจากความสวยดูเด่นเป็นสง่าแล้ว ส่วนสูงของเธอ 174 เซนติเมตรละจ้ะ โดดเด่นไม่แพ้กัน ดีกรีของสาวแพนเค้กก็ไม่ธรรมดา เพราะเป็นถึงไทยซูเปอร์โมเดลคอนเทสต์ 2004 ซึ่งไม่ว่าเจ้าตัวจะอยู่ในลุคไหนก็ตาม ดูปังปุริเย่ทุกลุค คนหุ่นดี สูงยาวเข่าดี ใส่อะไรก็เป๊ะปังไปหมดเลยจ้า ส่วนนางเอกสาวขาวโอโมก็ติดโผมาใกล้ๆ อย่างเกรซกาญจน์เกล้าด้วยเสียงกล้าวสำหรับนางเอกหน้าสวยคนนี้ที่มีผลงานลงจอมากมาย มีใครจะรู้บ้างว่าเธอนั้นสูง 175 เซนติเมตร เรียกได้ว่าเป็นนางเอกอีกคนเลยที่สูงเกินมาตรฐานหญิงไทย แต่ความสูงนั้นทำให้เธอดูดีทุกลุคทุกสไตล์ทีเดียว ปิดท้ายกันที่นางเอกนางแบบสาวตัวแม่ของวงการบันเทิงอีกหนึ่งคนนั่นก็คือเจบีน้ำทิพย์จงรัชตะวิบูลย์คนนี้ไม่พูดถึงไม่ได้ เพราะนางพกส่วนสูงมาด้วยถึง 177 เซนติเมตร บอกเลยว่าเล่นละครเรื่องไหน ผู้กำกับต้องคัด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 พระเอกที่สูงมากกว่าเจ้าตัว หรือไล่เลี่ยกันมาให้ได้เล่นร่วมกัน เรียกได้ว่าสูงสุดๆไปเลยจ้ะเจ้แต่ความสูงของเธอนั้นกลับให้เธอดูเซ็กซี่มากยิ่งขึ้นนั่นเองแหละจ้ะ